เป็นคดีแรกในรอบ2 ปีสำหรับนักกฎหมายชื่อดัง นะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยนะครับได้มีการขึ้นชกกัน ในคดีที่มีการ นะครับใช้ บันทึกจับกุมอันเป็นเท็จ นะของชุดสืบสวน แล้วก็เอาไปวิ่ง ในการอ้างนะครับว่ามีการ ขยายผล ยาเสพติดของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำนะ วันนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสบายใจคือว่า ถึงแม้เนี่ยผมจะถูกฟ้องมาเป็นร้อยๆคดี วันนี้เราพลาดท่า3คดีและคดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์ทั้งนั้นซึ่ง หลังจากสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับทั้งหมด นะ2คดีก็คือคดีที่ตลิ่งชัน นะครับที่เราจะมีการยื่นแล้วก็คดีที่ศาลอาญารัชดาก็จะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับเพื่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ นะครับต่อไปแล้วก็รวมทั้งคดีที่ศาลอยุธยานะครับที่เราโดนไปอีกคดีหนึ่ง เราก็จะมีการยื่นอุทธรณ์นะครับ ในขณะนี้เราทำเรื่องขอขยายอุทธรณ์ที่ศาลนั้นนะครับอยุธยานะครับในเรื่องของตลิ่งชันเนี่ยก็จะมีการยื่นนะครับ ก่อนสงกรานต์ แล้วก็ของรัชดาก็จะมีการยื่นก่อนสงกรานต์นะครับดังนั้นเนี่ยนะฝากถึงโจทก์ด้วยว่าการที่ไปโพสต์นะครับ นะไปโพสต์ แล้วก็เอามาประจานผมเนี่ยนะครับนะ อย่าเพิ่งดีใจ27เนี่ยนะครับ นะอย่าเพิ่งนับศพทหาร ยังไงผมยื่นอุทธรณ์อยู่แล้วจนถึงฎีกาแน่นอนนะครับนะไม่ต้องเป็นกังวล ผมเนี่ยไม่ค่อยแพ้นะอุทธรณ์ฎีกา นะครับเดี๋ยวผมเอากลับได้ผมเชื่อมั่นว่าการเขียนอุทธรณ์ นะครับของเราเนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนอุทธรณ์โดยเฉพาะเนี่ย นะคดียายโตที่สระบุรี ถูกนะครับเจ้าของที่ ฟ้องขับไล่ เราก็ช่วยแก้อุทธรณ์จนกระทั่งยายโต กลับมาได้อยู่บ้านครับด้วยวัย 91 ปีเราก็สามารถเอากลับมาได้ คดี นะครับน้องหญิงนาฬิการยาวิราชศาลอุทธรณ์ก็กลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้ศาลฎีกาก็กลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้จนกระทั่งจำเลยถูกขังคุกตลอดชีวิต คดีเอมี่อเมริจาคอบ นะครับศาลชั้นต้นยกฟ้อง ในคดีค้าแล้วก็ตัดแค่คดีเสพ ในคดีนี้ศาลอุทธรณ์กลับคำพิพากษานะครับจนกระทั่งหลบหนีไปอยู่ดูไบ นะหลายคดีพวกนี้พอถึงชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา เราสามารถกลับมาได้ทั้งนั้นครับนะทุกๆคดีหลายคดีที่ผ่านมานะเราสู้นะครับทุกมิติ นะครับสิ่งที่ผมพูดกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคือ วันนี้เนี่ยอย่าหลงแสงวันนี้อย่าหลงความรูปหล่อที่ แฝงไปด้วยโบท็อกซ์แฝงไปด้วยการทำศัลยกรรม ทองแท้ไม่กลัวไฟ นะครับสิ่งที่เป็นของปลอม ยังไงก็เป็นของปลอม การสร้างภาพการมโนต่างๆนะครับว่าเป็นคนดีเสแสร้งเป็นคนดี จริงๆแล้วเนี่ยแฝงไปด้วยยาพิษทั้งนั้นนะครับนะเขานั่นแหละคือผู้อยู่เบื้องหลัง ในการแนะนำ นะในการแนะนำ5คนที่อยู่บนเรือ ไม่ให้ไปพบตำรวจนะครับแต่ภาพพจน์ของ คนที่คลั่งไคล้คิดว่าเขาเนี่ย จะเป็นคนที่จะมา เป็นคนที่จะมาช่วยเหลือคดี คนนั้นคนนี้ มันเป็นสิ่งที่สร้างภาพและลวงตา นะ ผมบอกพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย จริงๆผมไม่ค่อยให้ราคาพวกนี้หรอก เพราะว่ามันเป็นแค่ขยะ ที่ผมนะถือว่าเอามาใช้แล้วก็เช็ดก้นแล้วก็ทิ้งไป เพราะผมไม่เคยให้ราคาคนพวกนี้เพราะอะไรไหมเพราะว่าพวกนี้เนี่ย มันมีแต่การสร้างภาพ แล้วก็หิวแสงนะครับนะ บางคนเนี่ยถูกพักมารยาทและยังมาหน้าด้าน ออกสื่อโดยไม่ละอายเลยว่าตัวเองเนี่ยถูกพักมารยาทอยู่ นะครับถูกพักมารยาทแต่ยังมาออกหิวแสงยังมาโชว์นู่นโชว์นี่ ไม่ดูสำเนียกตัวเองเลยว่าตัวเองเนี่ยถูกพักมารยาทอยู่ นะครับประวัติเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโอ้โห อย่าให้ผมเหลาเลย นะ คนหนึ่งก็ถูกพักมารยาท คนหนึ่งก็เป็นจำเลยนะในคดี100/2แล้ว คนหนึ่งก็ ไม่มีคดีให้ทำ เที่ยวตลอนไปตลอนมานะ ผมบอกให้เลยว่า ผมก็ไม่รู้สื่อมวลชนเนี่ย ไปตั้งอะไรให้ก็ไม่รู้นะ แต่ผมเรียนให้ทราบว่า พวกเราทุกคนทำงานนะครับ ทำงานให้คนจน นะและเราก็ไม่ได้ไปช่วยเหลือผู้ต้องหา นะครับยกเว้นในคดีพรุ่งนี้ ในคดีอาทิตย์หน้านี่แหละนะครับที่เราจะไปเนี่ยนะ เป็นการช่วยเหลือผู้ต้องหาเพื่อจะเอาผิดเจ้าที่รัฐ ในการ ค้ายาเสพติด นะครับ ที่มีมูลค่ามากกว่าพันล้านบาท ที่ลอยนวลมาถึงทุกวันนี้ นะครับเราเองเนี่ย ขึ้นไปเนี่ย เพื่อจะไปเอาผิดข้าราชการที่มีการทุจริตคอร์รัปชันในการค้ายาเสพติด พันกว่าล้านครับพี่น้องประชาชน ขนยาบ้าทีเป็น10ล้านเม็ดขนยาไอซ์ทีเป็นตัน นะครับเข้ามากรุงเทพมหานครได้โดยที่ มีการอำนวยความสะดวกจากนรข.หนองคาย นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราทำ เพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับ เราทั้งเสี่ยงชีวิต ทั้งเสี่ยงทุกอย่าง นะแต่เราก็ต้องเสือกทำเพราะอะไรเพราะเราขึ้นหลังเสือแล้วเราลงไม่ได้ ชีวิตคนจนบางครั้งอย่างแม่น้องพลอยเนี่ยนะครับ ไปหา ใครก็ไม่มีใครช่วยนะครับเพราะว่า ไม่มีตังค์ เมื่อวานนี้ผมก็มอบค่า นะครับ ผมเป็นคนมอบค่าตัวผมที่ออกรายการไม่เถียง ให้คุณแม่น้องพลอยผมไม่ได้ดูนะว่าในซองนั้นมีเงินเท่าไหร่ แต่ก็ ให้แม่น้องพลอยไป เอาไว้เป็นค่าเดินทาง ที่นะครับไปไหนมาไหนนะก็ให้ นะครับค่าตัวผมทั้งหมดให้แม่น้องพลอยไปนะครับก็เรียนให้ทราบครับว่า เรา ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน และเราเองเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจเรื่องเงินเรื่องทอง ดังนั้นเนี่ยเราไปออกรายการเนี่ย เงินทั้งหมดเนี่ยที่ผมออกรายการเนี่ย ผมจะให้เหยื่อทุกคน นะครับคดีสี่แม่ลูก นะครับที่ถูกตำรวจ14 ปีที่แล้วเนี่ยครับ ผมไปออกผลกระแสผมจำได้ว่าพี่หนุ่มให้ผมมา 5,000 ผมก็มอบให้กับทางครอบครัวนี้ไป นะเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง นะครับไม่เคยเก็บไว้เงินที่สำหรับได้มาจากการออกรายการเนี่ย ผมก็จะมอบให้คนที่เป็นเหยื่อเพื่อเป็น ถือว่าเป็น มอบ เป็นเรียกอะไรค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ให้กับเหยื่ออาชญากรรมทุกคน นะครับผมไม่เอาไว้เพราะว่า ผมถือว่าผมทำบุญดีกว่า บุญจะช่วยทำให้เราดีขึ้น นะครับ เรา ทุกอย่างที่เราทำ เราไม่มีการปรุงแต่ง ทำตรงไปตรงมานะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกๆคนขอบคุณข้าราชการดีๆนะครับทุกๆคน นะสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับผมคงไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร เพราะว่าไปต่างจังหวัดทั้งอาทิตย์นะครับ แล้วก็กลับมา 28 29 ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ2วันติดแหละ28 29จะ2วันติดนะ แล้วก็30เนี่ย ผมก็ต้องไปลุ้นคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะซึ่งมีอัตราโทษ7ปี ก็ต้องวัดว่าจะ โดนจำคุกหรือเปล่านะ ดังนั้นก็เลยต้องมาออก รายการวันที่28 29ในการไลฟ์สดก่อน เพราะไม่แน่ใจว่าวันที่30เนี่ย จะโดนศาลลงโทษจำคุก ติดคุกติดตารางวันที่30หรือเปล่านะครับมีนาคมที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึง ออกมาไลฟ์สดวันที่28กับ29 2วัน นะถ้า30ศาลมีคำพิพากษาลงโทษถ้าเราประกันตัวได้ก็รอดไปถ้าการประกันตัวไม่ได้ก็เข้าเรือนจำนะก็แค่นั้นเองนะครับก็ เป็นสิ่งที่อยากจะบอกล่วงหน้าให้รู้ว่าการทำความดีเพื่อสังคมก็ไม่รู้ว่าจะซวยวันไหน ก็ไม่รู้ว่าจะติดคุกวันไหน ก็ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน นะแต่วันนี้เนี่ย นะมีโอกาสก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังอยากจะมาเล่าเรื่องน้องแตงโมให้ฟังว่ามันผิดปกติยังไงอยากมาเล่าเรื่องน้องชมพู่ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น อยากมาเล่าเรื่องน้องพลอยถูกฆ่าเผานั่งยามันเกิดอะไรขึ้น นะคนจนถูกรังแกยังไงมีการ นะทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าที่รัฐยังไง เล่าสู่กันฟังก่อนที่ ถ้าดวงซวยก็ติดคุกวันที่30มีนา นะถ้าประกันตัวได้ก็รอดไปประกันไม่ได้ก็ติดคุกก็ เอา ไปเยี่ยมมาแล้วกันนะสิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยว่า ผมทำชมรมนี้เนี่ยนะครับ ก็จะตายไปพร้อมผมนี่แหละชมรมนิติกรรม ก็จะไม่มีคนสานต่อนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวเล่าสู่กันฟัง นะครับนะ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน ในวงราชการเกี่ยวกับโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำ นะครับที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการสอบในทางไม่สุจริต ที่วันนี้เราได้มีการพาผู้เสียหายไปร้องผู้บังคับการปราบปราม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบก.ปตส.ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การทุจริตในครั้งนี้ รายละเอียดเดี๋ยวเรามีการเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เรื่องของคดีน้องแตงโม วันนี้ นะก็เดี๋ยวจะมาคุยกันตอนท้ายนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะครับ มีหลายเรื่องหลายราวนะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับแฟนคลับของโคนันเมืองไทยหนึ่งเดียวนะครับที่เป็นความจริงนะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศก่อนว่า ในคดี นะครับที่เกิดขึ้นที่อำเภอตาลสุมจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ น้องคนพิการชื่ออ้อยฤทัยบุญชิตเนี่ยเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนนะครับ อันนี้คือ เป็นน้องพิการนะครับที่ชื่อ อ้อยฤทัยบุญชิตนะครับที่ ถูกมิจฉาชีพเปิดบริษัท ทำการหลอกลวงให้น้องเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ และให้ผลตอบแทนนะครับ 30% นะครับ 30% ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสาย นะเพื่อเป็นตัวอย่าง นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับทาง พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ